สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวบัณฑิตา คุ้มประยูรค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวโชติกาจีสุ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุปราลีศรีสมุทรค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวจิรพัฒน์ พุ่มแย้ม
สวัสดีครับ ผมนายธนพลอินทรีย์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายธีรพงษ์วงศ์จี
สวัสดีครับ ผมนายหประสิทธิ์จิตอารามครับ
ผมนายรัชพรเดชมงคล
สวัสดีครับ ผมชื่อนายวิทวิทย์สิงห์ดีตันตีครับ สวัสดีครับ ชื่อนายวรัญยูนักบำรุงครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาทำโครงการจิตอาสาที่วัดสมหวังวนาราม วัดสมหวังวนารามตั้งอยู่ที่ตำบลวัดประดู่ อำเภอเมืองสุราษฎร์ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ถนนพ่อขุนทะเล เนื่องจากวัดสมหวังวนาราม ได้รับความนิยมทั้งบุคคลภายในและบุคคลภายนอก เข้ามาประกอบพิธีทางศาสนา การทำโครงการจิตอาสาพัฒนาวัดสมหวังวนาราม จัดขึ้นเพื่อบำรุงรักษา ความสะอาดวัด เช่น การกวาดลานวัด การล้างห้องน้ำสาธารณะของวัด และเรามีส่วนร่วมในการบรรจุขนมปังที่ให้เป็นอาหารปลา ใส่ในตู้ขนมปังปลา เพื่อให้คนที่จะมาทำบุญให้กับวัดได้ให้ทานอาหารปลาอีกด้วย ปฏิเสธไม่ได้ว่า วัด เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์และสำคัญที่หนึ่งในชุมชน อันถือเป็นศูนย์รวมเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของปุถุชนทุกเพศทุกวัย จึงมีจำนวนผู้คนไม่น้อยเข้าไปใช้สถานที่เพื่อทำกิจกรรมต่างๆ ทั้งเรื่องงานบุญในหลายๆเทศกาล งานบวชนาค ฟังเทศน์ฟังธรรม หรืองานศพ แต่ยิ่งมากคน การดูแลรักษาความสะอาดบริเวณต่างๆภายในวัดยิ่งลดน้อยลง ดังนั้น โครงการจิตอาสาพัฒนาวัด จึงถือเป็นกิจกรรมที่ดีและจำเป็นอย่างมากที่ทุกคนควรร่วมแรงร่วมใจช่วยกันทำ โครงการจิตอาสาพัฒนาวัด เป็นโครงการที่มีขึ้นเพื่อให้คนทุกคนได้ตระหนักและเห็นถึงความสำคัญของศาสนสถานอันศักดิ์สิทธิ์ ที่มีคุณค่าต่อจิตใจ ช่วยกันทำนุบำรุงให้สะอาด น่าอยู่ขึ้น นอกจากนี้ยังช่วยสร้างจิตสำนึกและปลูกฝังให้คนทุกคนรู้คุณค่าของการช่วยเหลือกัน แบ่งปันกัน รวมถึงการได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ด้วย โดยกิจกรรมภายในโครงการมีดังนี้ หนึ่ง การกวาดลานวัด ลานวัดจัดว่าเป็นบริเวณที่มีพื้นที่กว้าง บ่อยครั้งที่มีการจัดกิจกรรมต่างๆขึ้น จึงอาจทำให้มีเศษขยะอย่าง แก้วพลาสติก จานกระดาษ หรือแม้แต่เศษอาหารได้ ดังนั้นจึงถือเป็นบริเวณแรกๆ ที่เราทุกคนควรช่วยกันกวาดทำความสะอาด ซึ่งไม้กวาดที่ใช้ควรเป็นไม้กวาดทางมะพร้าว เพราะมีก้านใบมะพร้าวที่แข็ง สามารถกวาดเศษขยะได้ง่าย สอง ห้องสุขา แน่นอนว่าการมาทำกิจกรรมภายในวัดต้องมีสักครั้งที่ได้เข้าไปใช้บริการห้องน้ำวัดเพื่อปลดทุกข์ แต่จะรู้สึกอย่างไรหากห้องน้ำที่เข้าจะกี่ห้องต่อกี่ห้อง มองไปทางไหนก็มีแต่เศษดิน เศษหินที่เหยียบย่ำจากข้างนอกมาสัมผัสกับน้ำที่สกปรก เลอะเทอะ ดังนั้นห้องน้ำวัดจึงเป็นอีกที่หนึ่งที่ต้องดูแลรักษาความสะอาด เพื่อให้ห้องน้ำวัดไม่เป็นเรื่องที่น่ากลัวอีกต่อไป สาม การแพ็คขนมปังอาหารปลา ช่วยเสริมสร้างให้วัดมีเงินอุดหนุนจากการทำทานจากนักท่องเที่ยวสู่สัตว์น้ำ และวัดได้มีเงินเพื่อสมทบทุนในการบูรณะวัดให้มีความพัฒนา และแน่นอนว่าเป็นการสอนให้มีความเมตตา รู้จักช่วยเหลือเอื้ออาทร อีกทั้งยังได้ออกไปใช้เวลาทำกิจกรรมกลางแจ้งให้เกิดประโยชน์ ปลูกฝังให้เกิดความร่วมมือและความสามัคคีกัน วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้มีสภาพแวดล้อมทางภูมิทัศน์ที่ดีขึ้น สะอาดและน่าอยู่ สอง เพื่อให้นักศึกษาเกิดจิตสำนึกในการรับผิดชอบต่อสังคม สาม เพื่อให้นักศึกษาฝึกความสามัคคีในหมู่คณะ การฝึกการวางแผนในการทำงานร่วมกันเป็นกลุ่ม ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ทำให้ทุกคนได้มีส่วนร่วมในการดูแลรักษาความสะอาดบริเวณวัด สอง บริเวณวัดมีความสะอาด สวยงาม สาม เป็นแบบอย่างที่ดีแก่สาธารณชน สี่ สร้างจิตสำนึกและมีการตระหนักที่จะช่วยกันรักษาความสะอาดวัด ข้อคิดที่ได้ การมีจิตสาธารณะเป็นจิตของคนที่รู้จักความเสียสละ ความร่วมมือร่วมใจในการทำประโยชน์เพื่อส่วนรวม เป็นการช่วยกันพัฒนาชีวิตเพื่อเป็นหลักในการดำเนินชีวิตของตนเอง